แตกฉานในพระธรรมวินัย ต่อไปจะได้เป็นสมภารเจ้าวัด สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องเรามีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันกันอีกแล้วครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการบวชนะครับ เป็นงานที่ก่อนนาคจะเข้าโบสถ์ทำไมต้องเอามือแตะขอบประตูโบสถ์ นี่คือคำตอบครับ เวลาไปงานบวชหลายคนคงจะเคยสังเกตเห็นว่า ก่อนที่เราจะส่งนาคเข้าโบสถ์ นาคจะต้องเอามือไปแตะที่ขอบประตูทุกงาน ซึ่งหลายคนอาจจะเห็นเป็นภาพชินตา แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าความหมายของการกระทำนี้ว่าต้องทำไปเพราะอะไรครับ วันนี้เราจะไขข้อข้องใจ และข้อสงสัยกันว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ ในขณะที่นาคกำลังจะก้าวข้ามพันพ้นธรณีประตูนั้น บรรดาญาติพี่น้องและเพื่อนๆจะบอกให้นาคชูมือให้สุดไปแตะขอบประตูโบสถ์ด้านบน ทั้งนี้บรรดาเพื่อนๆและผู้ร่วมงานต่างก็จะช่วยกันอุ้มชูให้นาคเอื้อมให้ถึงขอบประตู ความเชื่อในเรื่องนี้เขาว่ากันว่า ถ้านาคแตะขอบประตูโบสถ์ด้านบนได้ จะทำให้ร่ำเรียนได้สูงสุด แตกฉานในพระธรรมวินัย ต่อไปจะได้เป็นสมภารเจ้าวัด ส่วนเหตุผลที่เป็นรูปธรรมนั้นก็คือว่าประตูโบสถ์บางแห่งไม่สูงมากนัก การอุ้มนาคเข้าโบสถ์อาจทำให้ศีรษะของนาคไปชนขอบประตูได้ ทำให้ได้รับบาดเจ็บจนทำให้ไม่สามารถบวชได้ครับ เหตุผลในทางธรรมะยังไม่ชัดเจน แต่ได้รับการอภิปรายจากท่านผู้รู้มาว่า เป็นการปฏิญาณหรือแสดงให้เห็นว่านาคจะบวชและตั้งใจปฏิบัติให้ได้บุญสูงสุด อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ การไปสู่นิพพานเหมือนจะไกลสุดมือเอื้อมถึง การเป็นจะไปให้ถึงต้องได้แรงหนุนจากคนรอบข้าง บ่งบอกเราว่าการไปสู่ที่สูงเราอาจไปคนเดียวไม่ได้ เก่งคนเดียวก็ไปไม่รอด ต้องอาศัยพวกพ้องเพื่อนฝูงเจ้านาย คอยสนับสนุนช่วยเหลือเช่นกันครับ จริงๆแล้วความเชื่อเป็นสิ่งที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ปู่ย่าตายายมาจนถึงทุกวันนี้ อีกธรรมเนียมหนึ่งในการบวชนั่นก็คือ การโปรยทาน โดยเชื่อว่าเป็นเสมือนการโปรยบุญกุศลที่ได้บวช แก่ผู้มาร่วมงาน ซึ่งจะแสดงว่าต่อจากนี้ไปนั้นนาคจะสละสมบัติทุกอย่าง เพื่อดำเนินรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการสอนเรื่องความเสียสละไปในตัว และมีความเชื่อว่าหากใครเก็บเหรียญโปรยทานได้ จะไม่นิยมนำไปใช้ แต่จะเก็บไว้ติดบ้าน เพื่อความเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทองใช้ตลอดไปด้วยครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากช่อง New Lifestyle ช่อง Lifestyle ชัยทัศน์ สวัสดีครับ